สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญ ขนาดเล็กนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้ ที่หลายๆท่านนั้นก็มีเก็บสะสมกันเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้กาก้าพารวยก็เลยได้นำเอาเหรียญทั้ง3ปีพศนี้นะครับเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับให้เป็น ข้อมูลนะครับในการ ตรวจสอบเหรียญนะครับการตรวจเหรียญการส่องเหรียญนะครับการดูต่างๆนะครับว่า แบบไหนที่สวยงามนะครับและก็จะเป็นราคาให้เราได้นะครับซึ่งหลายๆท่านนั้นก็จะมีเหรียญที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับกับ ชนิดราคา 25 สตางค์นะครับ ซึ่งเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์ที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 มาจนถึงปีพุทธศักราช 2551 นะครับทั้งหมดนั้น 22 รุ่นด้วยกันนะครับ และ แต่ละรุ่นนั้นนะครับก็ถือได้ว่ามีความพิเศษก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นปีใดพศไหนนะครับ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็มีเหรียญที่เขาเรียกว่า Error Coin นะครับวันนี้ก็คลิปก็อาจจะ ขอใช้แสงนะครับเนื่องจากว่าบรรยากาศนั้นมืดมากเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีแสงสะท้อนบ้างนะครับก็รับข้อมูลกันไปนะครับ ซึ่งเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะมีอยู่3ปีพศนะครับ ซึ่งก็จะมีปีพศ 2536 และปีพศ 2535 นะครับ วันนี้ทำไมถึงเอา เหรียญของปีนี้เอามาพูดคุยนะครับก็จะเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับจุดสังเกตกันนะครับจุดสังเกตกัน หลายๆท่านนั้นมี Error Coin ลักษณะแบบนี้ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะครับและก็ เป็นที่ต้องการของนักสะสมหรือเปล่านะครับนักสะสมนั้นเขาต้องการเหรียญแบบไหนนะครับก็เดี๋ยววันนี้กาก้าพารวยจะนำเอาข้อมูลนั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับกับเหรียญแรกก่อนนะครับ แสงอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับซึ่งเหรียญ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ วัดมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองนะครับชนิดราคา 25 สตางค์ เหรียญของปีพุทธศักราช 2536 นี้นะครับความผิดปกตินะครับที่เจอได้เยอะที่สุดก็คือ ขอบนะครับ ขอบ ไม่มีขอบนะครับขอบเหรียญนี้ไม่มีขอบนะครับก็จะเป็น แนวราบนะครับแนวเรียบแนวราบแต่ส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ ถ้าเอามา เปรียบเทียบกันดูนะครับอันนี้ของปี 35 นะครับปี 35 กับปี 36 ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะเดียวกันนะครับแต่ของปี 36 นี้ก็จะ ขอบนั้นก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ ก็จะเจอได้เยอะมากเลยนะครับกับปี 35 ปี 36 นะครับ บางเหรียญนะครับ กาก้าหาเหรียญตัวอย่างไม่เจอนะครับมีเยอะมากนะครับ หาเหรียญตัวอย่างไม่เจอก็จะเป็นแบนราบปกติเลยไม่มีสันขอบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็น ตัวอย่างให้ดูนะครับส่วนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ หลายๆท่านนั้นมีเก็บสะสมกันเยอะเลยทีเดียวนะครับกับเหรียญปีนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นท่านจะสังเกตเห็นได้ว่ามีขอบ2ขอบนะครับขอบนอกขอบในนะครับกับเหรียญ25 สตางค์รุ่นนี้ นะครับขอบนอกขอบในเป็นขอบ2ชั้นนั่นเองส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีขอบซ้อนกันอีกก็จะถือได้ว่าเป็นเหรียญ Error Coin นะครับของปีพุทธศักราช 2541 นะครับปี 41 เหรียญ Error Coin นะครับ ตัวนี้ที่ลุงป้าน้าอานะครับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่พูดคุยกันในกลุ่มเหรียญต่างๆนะครับ เหรียญ25 สตางค์นะครับ เราไปที่ข้อมูลกันก่อนนะครับ เหรียญ25 สตางค์ที่ ถือได้ว่ามีราคาสูงนะครับเหรียญ25 สตางค์ที่ถือได้ว่ามีราคาสูงก็เพียงแค่2ปีพศนะครับก็คือปีพศ 2542 และปีพศ 2544 เท่านั้นเองนะครับและอีก รองลงมาอีก2ปีพศนะครับก็จะเป็นปีพศ 2530 และก็ปีพศ 2551 นะครับซึ่ง2ปีนี้นะครับก็น่าเก็บสะสมเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีนะครับส่วนยอดการผลิตนั้นก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับยังไม่เยอะเท่าไหร่กับเหรียญปี 30 นะครับและก็ปี 51 ส่วนปี 30 นั้นผลิตออกมา 5,108,000 เหรียญนะครับปี 51 นั้นผลิตออกมา 55,600 เหรียญนะครับ ราคา UNC เขาประเมินเอาไว้ไม่เกิน200 บาทนะครับทั้ง2ปีพศนะครับไม่เกิน200 บาทส่วนปี42กับปี44นั้นนะครับผลิตออกมา 10,000 เหรียญนะครับแต่ละปีพศนะครับผลิตออกมา 10,000 เหรียญราคา UNC เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ทั้ง2ปีพศนะครับ ส่วนเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ Error Coin ที่เป็นขอบซ้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับที่ตรวจเช็คในตลาดนะครับก็ยัง มีประปรายนะครับบางท่านก็มีความต้องการบางท่านยังไม่มีความต้องการนะครับนักสะสมบางท่านบอกว่าแบบนี้ ยังไม่มีรับนะครับยังไม่มีรับในราคาที่สูงนะครับก็ยังเป็นราคาเหรียญปกติอยู่นั่นเองนะครับตัวขอบซ้อนนะครับบางท่านก็ให้ราคาที่เกือบแตะหลักร้อยนะครับบางท่านนะครับ ก็จะมีส่วนเฉลี่ยในตลาดแล้วนะครับเฉลี่ยราคาการแลกเปลี่ยนการซื้อขายในตลาดนะครับเหรียญ25 สตางค์นี้นะครับโดยทั่วไปแล้ว ราคาที่เขา แลกเปลี่ยนกันนั้นก็ยังอยู่ที่ประมาณ4 บาท3 บาทถึง5 บาทนะครับ3 บาทถึง5 บาทอันนี้เป็นราคาเฉลี่ยนะครับ ราคาเฉลี่ย3ถึง5 บาทส่วน ที่ผิดปกติ Error Coin แบบนี้ ก็ยัง ถือได้ว่ายังไม่มีกระแสตอบรับจากนักสะสมมากสักเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับแต่ถ้าพี่น้องจะเก็บสะสมไว้นะครับก็สามารถเลือกคัดสรรเอาไว้นะครับเพื่อเก็บสะสมนะครับวันข้างหน้าก็ไม่แน่นะครับแบบนี้อาจจะมีคนต้องการในตลาดนักสะสมก็เป็นได้นะครับ วันนี้กาก้าก็เลยได้นำเอามาพูดคุยนะครับหลังจากที่มีคำถามนะครับรูปภาพต่างๆที่ส่งเข้ามานะครับว่าแบบนี้มีราคาไหมนะครับถ้าเกิดว่าจะให้มีราคาก็มีอยู่เพียงแค่4ปีพศนะครับก็คือปี30ปี42ปี44และปี51นะครับ มีอยู่4ปีพศนะครับนอกนั้นก็เฉลี่ยราคา UNC นั้นก็เพียงแค่10ถึง50 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนการซื้อขายเหรียญ EF นั้นก็ราคาตั้งแต่3 บาทไปจนถึง5 บาทนะครับพี่น้อง อันนี้ก็หวังว่าข้อมูลนี้ก็คงจะเป็นข้อมูล ให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลของแต่ละช่องนะครับว่าเขาต้องการอย่างไรนะครับเขาต้องการเหรียญ 25 สตางค์หรือ 50 สตางค์นะครับ และเป็นแบบไหนที่เขาต้องการนะครับ ก็รับข้อมูลกันให้ละเอียดนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ